รักร้ายแทงร้าวใจหลานนักการเมืองภาคใต้หึงโหดเห็นแฟนเก่าไปกับแฟนใหม่บุกแทงสาหัสขับ บี เอ็ม ป้ายแดงหนีวงจรปิดจับภาพชัดเตรียมออกหมายจับแล้วแต่ที่น่าสนใจคือทำไมแฟนเก่าถึงต้องการแทงร้าวใจแฟนใหม่ความรักที่เคยมีกันมาจริงหรือเป็นเพียงเกมการเมือง และที่สำคัญคดีนี้จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของครอบครัวนักการเมืองอย่างไร มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พนักงานสอบสวนจากสภาผู้แทนตำรวจสอบสวนเมืองภูเก็ตในอุดมการณ์นำโดยพันตำรวจโทอุดมเพชรรัตน์ได้รับแจ้งเหตุการณ์การแทงร้าวใจเกิดขึ้นภายในร้านเหล้าชื่อดังกลางเมืองภูเก็ตผู้เสียหายคือนายวีอายุ ยี่สิบห้า ปีชาวนครศรีธรรมราชซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกแทงด้วยมีดพกสั้นจ้วงในบริเวณคอหน้าอกและข้อศอกทางเจ้าหน้าที่จึงรีบนำผู้เสียหายไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในร้านพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายวัยกลางวัยซึ่งหลังจากการแทงร้าวใจแล้วได้รีบขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาวป้ายแดงหนีจากเหตุการณ์และทิ้งรถไว้บริเวณใกล้เคียงทางเจ้าหน้าที่ได้ยึดรถมาไว้เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติม จากการสอบสวนแฟนสาวของผู้เสียหายซึ่งเป็นสาววัย ยี่สิบสาม ปีทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตแฟนของเธอซึ่งเป็นหลานนักการเมืองดังภาคใต้ทั้งคู่เคยคบหากันมาสี่ปีก่อนเลิกรากันไปเมื่อสามเดือนที่แล้วและเธอเองก็เพิ่งเริ่มคบกับผู้เสียหายเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วเธอไม่ทราบว่าอดีตแฟนของเธอจะติดตามมาถึงร้านเหล้าและกระทำการแทงร้าวใจแฟนใหม่ของเธอ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเตรียมออกหมายจับผู้ก่อเหตุและมีข่าวลือว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเข้ามอบตัวในเร็วๆนี้แต่คำถามที่เหลืออยู่คือคดีนี้จะสิ้นสุดลงอย่างไร และว่าจริงแล้วมีมือข้างหลังกระตุ้นให้เกิดเหตุการณ์นี้หรือไม่ มาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์เถอะ